สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนทุกคน สวัสดีตอนบ่ายสองของประเทศอังกฤษเด้อจ้ามื้อนี้ล้วนอยู่ในอ่าบ้านล้วนนะจ้าเพื่อนๆจ้า ดอกไม้สองกระถางนั่นนะจ้ะกระถางหนึ่งสีแดงกระถางหนึ่งสีชมพูจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ล้วนสิพาเพื่อนๆมาชมดอกอ่าเบญจมาศเด้อจ้างามๆจ้ะสองกระถางนะจ้ะที่ล้วนปลูกไว้ในบ้านล้วนเองเด้อจ้ะเพื่อนๆมันเป็นพุ่มๆดอกน้อยๆนะจ้ะ ดอกน้อยๆแต่มันก็ติดกันหลายดอก เอ้ยเขาเอิ้นหยังนะมันเป็นพุ่มนะจ๊ะเพื่อนๆนี่อู้นี่งามงามหลายๆด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้าอืมนี่จ้ะเพื่อนๆสวยงามเลยจ้าเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นกระถางสีเอ่อสีแดงเลือดหมูนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าดอกเอ่อเบญจมาศนี่ด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ามันทนฤดูหนาวด้วยจ้ะกระถางสีชมพูดอกเบญจมาศด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่อู้คือของปลอมเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้างามแห้งจ้ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆมันก็สิมีเอกลักษณ์สวยงามคนละอย่างของสีแดงเนาะจ้ะเนาะสีชมพูนี่มันสิลักษณะมันคือกันอยู่จ้ะแต่สีสีชมพูมันสิออกโดดเด่นความคิดของล้วนนี่จะโดดเด่นกว่าแบบว่ามันสิมีเขาเอิ้นหยังไอ้กีบมันน่ะจ้ะเพื่อนๆนี่กีบมันสิเป็นแต่มันเป็นดอกน้อยๆแต่กีบมันสิหลายเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่เห็นบ่เนาะจ้ะเนาะอืมแล้วมันเป็นสีอ่อนหวานนะจ้ะเพื่อนๆสิว่าชมพูอมม่วงบ่จ้ะเพื่อนๆจ้าแต่งามเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะอืมจ้ะพอดีอยู่บ้านล้วนตรงชอบตรงน้ำฝนไว้นะจ้ะกักน้ำฝนไว้จ้ะก็เลยเอาน้ำฝนหดเนาะจ้ะมันน้ำฝนหดมันก็เพิ่มความสวยงามของดอกเนาะจ้ะเนาะให้ให้แบบว่าน้ำฝนนะจ้ะน้ำฝนมันก็เขาเอิ้นหยังนะมันแบบดอกไม้มันชอบน้ำฝนกว่าน้ำใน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 แท็บนะจ้ะเพื่อนๆจ้าเนาะนี่จ้ะเพื่อนๆดอกงามๆเนาะจ้ะอืมดอกไม้นี่มันก็สิชอบดอกออกช่วงฤดูนี่แหละจ้ะฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะเดี๋ยวปีหน้าถ้าว่ามันมีดอกออกมาให้จั่งซี้อีกล้วนก็สิมาให้เพื่อนๆเบิ่งดอกเบญจมาศอีกเด้อจ้ะอีกปีหน้านะจ้ะช่วงฤดูอ่าใบไม้ร่วงอยู่นี่นะจ๊ะเขาสิมีอยู่สี่ฤดูเนาะฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนนะจ๊ะล้วนก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มารับชมคลิปของล้วนเสมอมาจ้ะล้วนก็ขอให้ทุกคนอ่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขเด้อจ้ะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพื่อนๆได้ดังความปรารถนาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย